สำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของ สิ่งที่เรียกว่า work plane นะครับ ถ้าเราจะสังเกตดูในคลิปก่อนๆหน้า เวลาที่เราสร้าง พวก geometry ต่างๆ ลงไปบน Dynamo เนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันก็อยู่ที่ ระนาบ กริดสีฟ้าที่พวกเราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ที่จุด00 ทุกครั้งที่เราใส่ อย่างเช่นกรณีตัวอย่างนี่ผมใส่วางสี่เหลี่ยมลงไป มันจะวางที่ 00 ผมจะลองให้ดูอีกสักอันเพื่อเป็นไอเดีย สมมติว่าผมจะสร้าง Circle สักอัน นะครับ สังเกตดูว่า Circle ตัวนี้ถ้าเรายังไม่มี Input ใดๆนะครับ Default มันก็อยู่ที่ 00 มันของทุกอย่างจะอยู่ที่นี่ บางคนก็ใช้เทคนิคที่ให้มันสร้างขึ้นมาที่จุด 00 ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อย คัดลอกไปยังตำแหน่งที่ต้องการ นะครับ ทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งคือเราเรียกว่าสิ่งที่เราเรียกว่า work plane นะครับ work plane นั้นมันจะเป็นตัวกำหนด โดยที่ เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่า ตำแหน่งที่เราเริ่มต้นทำงานอยู่ที่ไหน ถ้าผมจะเทียบกับระบบ CAD 2D เนี่ย มันก็เหมือนกับว่ากริดสีฟ้าเนี่ย มันก็คล้ายๆกับ World Coordinate นะครับ แล้วก็เราสามารถจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า UCS หรือ User Coordinate System เนี่ยขึ้นมา ที่ไหนก็ได้นั้นวิธีหนึ่งอย่างวิธีหนึ่งใน Dynamo เนี่ยเราก็ใช้สิ่งที่เรียกว่า work plane เอา work plane ไปวางตามจุดต่างๆ ที่เราต้องการ แล้ว Object ก็จะสร้างอยู่ตรงตำแหน่งนั้นนะครับ ผมจะลองให้ดูนิดหนึ่ง สมมติว่า node ที่เราใช้คือ work plane นะครับ ใช้คำว่า plane by original นะครับ ทีนี้ถ้าเราสังเกตดูนิดหนึ่ง work plane จะเป็นสีเทาๆที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ตัวการสำคัญของ work plane ว่าอยู่ที่ไหนคือมีอันที่หนึ่งคือ origin นะครับ ถ้าเราสังเกตดูผมจะลองใส่ จุด x y z เข้าไปนิดหนึ่งนะครับ <coughs> โดยที่ใส่ point แล้วกันนะครับ ผมใส่ point by coordinate นะครับ แล้วผมจะลองผมลบอันนี้ทิ้งไปก่อนแล้วกัน โอเค point by coordinate ทีนี้ก่อนที่เราจะถ้าเราเอา point by coordinate ซึ่งมันเป็น 0 0 อยู่ เข้าไปใน origin เนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่เดิมแหละ แต่ผมจะลองแก้ดูนิดหน่อย เช่นแกน x ผมใส่ number ไปนิดหนึ่ง <coughs> สมมติว่าผมใส่เป็นสัก 2 แล้วกันนะครับ แล้วต่อเข้าไปที่แกน x สังเกตดูนะครับ work plane อันเนี้ย work plane ก็จะอยู่ที่นี่แทน นั่นหมายความว่าถ้าเกิด work plane อยู่ที่นี่ แล้วเราสร้าง object ให้มันเกิดขึ้นบน work plane work plane จะ object นั้นจะเกิดขึ้นที่ตรงนี้ แทนที่จะเกิดขึ้นที่จุดตรงกลาง 00 เดิมนะครับ อันนี้คือหลักการ แต่สังเกตดูที่ node เนี้ยเราจะสังเกตเห็นว่ามีอยู่รายการเขียนว่า normal ถามว่า normal นี่คืออะไรนะครับ ใน Dynamo เนี่ยนะครับ normal นั้นถ้าเราเรียกเต็มยศอ่ะมันก็คือ normal vector Vector นั้นในทางคณิตศาสตร์หลายคนคงทราบดีเรื่องของ Vector นะครับ โดยที่ผมให้ดูรูปนิดหนึ่งก่อน โดยหลักการของ Vector เนี่ยมันก็คือการ บอกทิศทางโดยที่มันมีจุดฐานแล้วก็บอกว่ามันวิ่งไปทางไหนนะครับ โดยที่มันมีระนาบของ x y z จริงๆ Vector ก็บอกเป็นค่า x y z เนี่ยแหละนะครับ แต่โดยพื้นฐานปกติค่าใน Vector เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่-1ไปจนถึง1นะครับ อยู่ในช่วงนี้สำหรับ x y z แล้วมันเป็นตัวบอกว่า direction ของทิศทางนี้อยู่ที่ไหน ทีนี้คำว่า normal vector เนี่ยมันคือ Vector ที่ชี้ตั้งฉากกับระนาบนะครับ เช่นระนาบนี้อยู่ทางไหน Vector ก็จะชี้ขึ้นไอ้สีน้ำเงินที่เราเห็นในกรณีของรูปเนี่ยก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า normal vector นะครับ normal vector ก็จะเป็นตัวบอกว่าระนาบนั้นหันไปที่ไหน ซึ่งใน plane node เนี่ยของ ตัว Dynamo เนี่ยก็ใช้ normal เนี่ยเป็นตัวบอกว่า plane มันจะหันหน้าไปทางไหน นะครับ ผมย้อนกลับไปที่ Dynamo จะสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้นี้เราย้ายจุด ไปมันก็คือย้ายอยู่บนระนาบ x y ธรรมดานะครับ แต่จริงๆ แล้วเราสามารถจะเปลี่ยนทิศทางของระนาบไปอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ โดยการใช้สิ่งที่เรียกว่า normal vector เป็นตัวจัดการนะครับ โอเค เราจะทดลองดูอย่างนี้นะครับ ผมจะสร้าง Vector ขึ้นมาอันนึง ทีนี้ Vector มันก็คือค่า x y z นะครับ ผมจะลองใช้ค่า x y z ตรงนี้มานะครับ โดยที่ผมเอาตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ จะเริ่มต้นจากไม่มีอะไรก่อน ผมสร้าง point มาอันนึง ผมจะใส่ค่า number ลงไปนะครับ ผมจะลองใส่เลขให้ดูเล่นๆนะ สมมติผมใส่ค่านี้เป็น 1 แล้วผมเอาไปใส่ทาง x นะครับ point นี้ก็จะกลายเป็นค่าเท่ากับ 100 ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้า 100 เนี่ย ถ้าแปลความของ Vector คือ Vector ที่หันไปทางแกน x นะครับ ซึ่งถ้า Vector หันไปทางแกน x แต่ผมไม่สามารถจะเอา point ตรงนี้ไปต่อกับ normal ได้ เพราะนี่คือ data type มันเป็น point นะครับ อันนี้ data type เป็น not เป็น vector เราก็ใส่ vector นะครับ vector by coordinate ตัวนี้สังเกตดูที่ node นี้นะครับ ที่ node นี้เนี่ยค่าขาเข้าเนี่ยมันเป็น x y z แล้วขาออกเป็น vector ซึ่งตอนนี้ผมใช้ point เนี่ยผมไม่จำเป็นละผม delete ทิ้งไป สิ่งที่ต้องการคือเอาค่านี้ใส่เข้ามานี้ ถ้าเราดูผลออกมาเนี่ยเราอาจจะพบว่ามันก็เป็น 100 เหมือนกันเนี่ย แต่หัวเรื่องเนี่ยมันเป็น Vector นะครับ หัวเรื่องเป็น Vector แล้ว ซึ่งเราสามารถจะ Vector เนี่ยป้อนเข้าไปที่นี่ได้ ทีนี้ถ้าลองดูอย่างนี้ ผมลองอย่างนี้นะครับ เราย้ายแกนนะครับ แต่ normal vector เนี่ยผมจะให้ในกรณีนี้ก็คือพูดง่ายคือชี้ไปทางแกน x เดี๋ยวลองดูว่าผลอะไรเกิดขึ้น ผม vector นี้ไปต่อที่ normal สังเกตดูนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันหันไปตั้งฉาก แกนตั้งฉากคือแกน x นะครับ เพราะฉะนั้น Vector หันไปทางนี้ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสร้าง object สร้าง Object มันจะเกิดขึ้นที่นี่นะครับ ผมจะลองดูง่ายๆนะครับ Object หลายอันเนี่ยมันจะสร้างอยู่บน work plane ได้ ถ้าเราลองดูใน rectangle นิดหนึ่งนะครับ ผมไปดูที่ curve ไปดูที่ rectangle rectangle ที่เราใช้อยู่บ่อยๆ เราใช้ตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัว width กับ length ซึ่งเป็นตัวบอกว่าขนาดมันคือกว้างยาวเท่าไหร่ แต่มันจะวางอยู่บน world coordinate เสมอ แต่มันจะมีอีกตัวที่เราใช้ได้คือตัวนี้ครับ ตัวที่ชื่อว่าตัวที่เป็น by width length เหมือนกันเนี่ย แต่ว่าที่เขาคอมมาที่เขาวงเล็บไปข้างหลังนี่ก็จะเขียนว่ามี plane อยู่อัน ซึ่ง plane เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ plane นี้ไปต่อ ลองสังเกตดูนะครับ ผมเลือกตัวนี้มา input มีอะไรบ้าง สังเกตดูก็คือ input ก็มี width กับ length ซึ่งเราไม่ใส่ default เป็น 1 ผมยังไม่ใส่ค่าตรงนี้ลงไปนะครับ สิ่งที่ผมทำคือผมเอา plane มาต่อ เอา plane ตรงนี้มาต่อนะครับ ลองสังเกตดูว่าผมต่อเสร็จเนี่ยสี่เหลี่ยมที่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นบน plane เห็นไหมครับ เกิดขึ้นบนนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าผมลองเปลี่ยนง่ายๆ ผมจะเปลี่ยนไปอยู่ที่แกน y ลองสังเกตดูนะครับ ผมลากตัวนี้ไปอยู่แกน y แทน เห็นไหมฮะ สี่เหลี่ยมอันนี้เนื่องจากมันดึงมาจาก plane มันก็จะหันไปตามระนาบนั่นหมายความว่าเราสามารถจะควบคุมว่า object ที่จะเกิดขึ้นนั้นควรจะไปอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ อันนี้พอเห็นไอเดียนะฮะ เราจะลองดูนิดหนึ่ง สมมติว่าผมจะทำให้ค่า vector มัน vary ได้นะครับ วิธีก็คือผมเปลี่ยนจากตรงนี้ไป delete ทิ้งหน่อย ผมสร้าง slider ขึ้นมาอันนะครับ เป็น number of slider นะครับ ทีนี้อย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อกี้นี้ก็คือว่า vector มันมีค่าตั้งแต่-1จนถึง 1 เพราะนั้นเราจะลองแก้ค่า min max นิดหน่อย min เราจะไปอยู่ที่-1นะครับ max ไปอยู่ที่1นะครับ อันนี้คือค่า range ของตัว vector ทีนี้ผมต้องการ vector นี้คุม x y z อิสระจากกัน เราก็ copy มา 3 ตัวนะครับ ผม copy มาวางตัวนี้ 3 อันนะครับ แล้วผมก็ต่อเนี่ยเข้าไปอยู่ที่นี่ เราเห็นว่าแกนมันบิดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องตกใจ ถ้าเราสังเกตดูตอนนี้ก็คือสมมุติว่าลองยกตัวอย่างง่ายๆตัวนี้อยู่ที่ x ผมตั้งตัวนี้ x เป็น 1 แต่ผมกดให้ตัว y เป็น 0 z เป็น 0 สังเกตดูนะครับ เราก็จะได้ plane แบบนี้เห็นไหมฮะ ในทางกลับกันถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น 0 แล้วเราก็บอกค่า y เป็น 1 เห็นไหมครับ เราก็จะหันทิศไหนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีอย่างนี้แล้วหมายความว่าเราสามารถที่จะปรับทิศทางนะครับเห็นไหมฮะ เราสามารถจะปรับทิศทาง ของระนาบ เห็นไหมฮะ มันไม่ว่าเราจะสร้างอะไรก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น ผมจะสร้าง Circle อีกสักตัวนี้ผมสร้างบน plane นี่แหละ ผม plane นี่มีตัวหลัก ผมต้องสร้าง Circle อีกสักอัน นะครับ ไปดูที่ Circle นิดหนึ่ง Circle เหมือนกัน Circle ก็มี option ที่มี work plane เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมหาตัวนี้นิดหนึ่ง by plane radius นะครับ ผมคลิกลงไปเสร็จ นะครับเขาจะมีว่า plane ตอนนี้มันจะเขียนอยู่ที่ world coordinate ก่อน เพราะ plane เรายังไม่ได้ใส่เข้าไป คราวนี้ผมเอา plane นี้มาต่อ สังเกตด้วยนะครับ มันก็จะไปอยู่บนนี้ เห็นไหมฮะ ไปอยู่บนนี้แล้ว ผมจะลองเข้าไปดูใน กราฟนิดในกราฟิกส์เห็นไหมฮะ มันก็จะเอียงอยู่ตามทิศทางที่เราต้องการ นะครับ เอาละ ถ้าผมปรับพลิกแพลง plane นี้นิดหน่อย เห็นไหมฮะ ทุกอย่างก็จะไปอยู่บนนั้น อันนี้แหละเราทำให้สามารถจะเอาตัว work plane เนี่ยเป็นตัวควบคุมว่าเราจะสร้าง object ใน direction ต่างๆ อันนี้ก็เป็น วิธีการอย่างหนึ่ง เอาละครับ ตอนนี้เราคงพอเริ่มเห็นประโยชน์ของสิ่งที่เรียกว่า work plane กับสิ่งที่เรียกว่า vector ซึ่งในกระบวนการสร้าง object ต่างๆ ใน Dynamo ที่เป็นเชิงของการสร้างโมเดลเนี่ย ตัว plane กับ vector เนี่ยจะมีความสำคัญมากนะครับ ในคลิปหน้าเราก็จะไปเรื่องของการสร้าง geometry ที่เป็น surface แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ